คำพูดของวันนี้คือเป็นผลสำหรับฉันสดุดีบทที่เจ็ดสิบสามข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่าเป็นพระพรสำหรับฉันที่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้า ฉันทำให้องค์ อาธิปัต เป็นที่ ลี้ภัย ของฉัน ฉันจะสั่งสอนทุก สิ่งของพระเจ้า ผลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเราคือผลแห่ง ความเป็นเพื่อนในอพยพบทที่สามสิบสามข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าชายคนหนึ่งคุยกับเพื่อน ของ เขาพระเยโฮวาห์พูดแบบเห็นหน้ากับโมเสส หลังจากนั้นโมเสสก็กลับไปที่อยู่อาศัยด้วยตนเองแต่ชายหนุ่มโยชูวา บุญนุนผู้ดูแล ว่ากันว่าเขาไม่ได้ออกจากเต็นท์ นัดพบ ดังดังนั้นใครก็ตามที่ฉันฟัง และรออยู่ ข้างประตู ทุกวัน ผู้ที่รออยู่ข้าง เสาประตูจะ ได้รับผล หลังจาก นั้นโยชูวาได้รับผลให้เป็นผู้ ผู้ สืบทอด ของโมเสส ใน สดุดีบทที่หกสิบเอ็ดข้อที่สี่บอกว่าเราอาศัยอยู่ใน เต็นท์ของพระเจ้าตลอดไปวันว่าตลอดไปว่ากันว่าอาศัยอยู่ภายใต้ ปีกของพระเจ้าแต่โมเสสอดอดอาหาร สี่สิบวันสี่สิบคืน เมื่อฉันไป เมื่อฉันไปที่ภูเขา เขาอ่านเพื่อรับ บัญญัติสิบประการอาโรนและ คน ของเขา ไม่รอโมเสสเขาทำลูกเคารพ ลูกวัวทองคำและทำหน้าที่ ที่ ลำ กรจัน อาโรน กลัว ผู้คนจึง ใส่ ทองคำที่เขาเก็บได้จากพวกเขาเข้าไปใน กองไฟ พวกเขาโกหกเกี่ยวกับลักษณะของ ลูกวัวทองคำการ ลืมพระเจ้าแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับพระเจ้า การอยู่กับพระเจ้าคือการมีชีวิตและได้รับผลแต่ชาวอิสราเอลอิสราอิสราเอลรอโมเสสและไม่มาที่พวกเขาสร้างรูปเคารพเพื่อสร้างเทพเจ้าของพวกเขาพวกเขาไม่วางใจพระเจ้าหากคุณดูคำแรกในบัญญัติสิบประการที่พระเจ้าประทานให้คุณคือไม่รับใช้พระเจ้าอื่นใดนอกจากพระเจ้าชาวอิสราเอลฝ่าฝืนพระพระบัญญัติข้อแรกพระเจ้าทรงสร้างชาวอิสราเอลให้เป็นประประชากรประชากรของพระองค์พวกเขาเคารพและต้องการรับใช้แต่ด้วยการรับใช้รูปเคารพของตนเองพระเจ้าทรงกริ้วดังนั้นจึงเป็นความสุขสำหรับผู้ที่ใกล้ใกล้ชิดกับพระเจ้าคือเขาปกป้องและปกป้องตัวเองเมื่อเขาเมื่อพวกเขาถอยห่างจากตัวเองความโกรธเกลียวก็เกิดขึ้นในสดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สี่บอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันขอจากพระเยโฮวาห์ฉันจะได้รับมันในไม่ช้าทันทีที่ฉันมีชีวิตอยู่เขาบอกว่าเขาอยากอยู่ในพระนิเวศของพระเยโฮวาห์การโหยหาพระนิเวศของพระเจ้าคือการอยู่กับเขานั่นคือเหตุผลที่เราใกล้ชิดพระเจ้าในฐานะคนฝ่ายวิญญาณไม่ใช่ว่าคุณอยู่กับพระพระองค์คุณไม่เชื่อคุณต้องเชื่อในพระเจ้าด้วยใจของคุณนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเชื่อด้วยใจและเข้าถึงความชอบธรรมพวกเขาสารภาพบาปด้วยปากของพวกเขาและเข้าถึงความรอด อธิษฐานค่ะขอบคุณพระเจ้าที่เป็นที่ พึ่งของเราเรารักพระเจ้า เหนือสิ่งอื่นใด และ ต้องการให้เรา เข้าใกล้ วันนี้ก็ เช่น เช่นกัน เพราะ เรามองและวางใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นความช่วยเหลือของเราให้มันเป็นความสุขของคุณ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน。